ไปที่อาจารย์สุรชัยบ้างครับอาจารย์สุรชัยมองยังไงกับเรื่องไอ้เนี่ยแหละเราไม่ทิ้งกันภาค2ในชื่อใหม่เราชนะนะครับ 3,500 คน
ผมจำ
3,500 บาทต่อเดือน
ผมไปจำเป็นว่าใครชนะทุกทีเลย
ใครชนะ
ตกลงเราชนะ <laughs> ผมจำผิดทุกทีเลยไม่รู้เป็นไง
เข้าใจตั้งชื่อมากเลยอ่ะ
คือถ้าความเห็นผมเอาตั้งแต่ผมว่าทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะ
อืม
ผู้ที่มีอำนาจในตำแหน่ง
ครับ
โดยเฉพาะในรัฐบาล ผมว่าอยู่ในภวังค์เดียวกันคือลังเล
เออ อืม
รอบนี้ผมสังเกตดูนะลังเลว่าเฮ้ยรอบสองมันไม่น่าจะเร็วพรวดพราดขนาดนี้
อืม อืม
นะครับลังเลว่าเฮ้ยแล้วมันจะเยินเยอะยาวนาน
อืม
ลังเลว่ามันจะกระจายทุกจังหวัดเร็วมันควรจะล็อกดาวน์ แบบไหนดีไม่แบบไหนดี
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ถ้าเกิดยื้อต่อไปกระเป๋าตังค์เราเต็มที่ตอนนี้เช็คดูแล้วมันเหลืออยู่ 490,000 ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
กว่านะ
จาก1 ล้านล้านมันเหลืออยู่ 490,000 ครึ่ง
อ๋อยังมากกว่านั้นพี่
กว่านี่ถ้าตัวเลขที่ผมลองมาไล่ดูนะฮะอาจารย์
มากกว่าครับ ครับ
ครับ
สุรชัยอาจารย์อารักษ์ครับคือล้านล้านบาทเนี่ยมันแบ่งเป็น3ก้อนใหญ่ๆก็คือ
ครับ
เรื่องของ เยียวยาประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการแล้วรวมถึงเกษตรกรนะแล้วก็
ครับ
มาด้วยเรื่องของการ ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็เรื่องของสาธารณสุขเนี่ยนะ
ครับ
ถูก
ครับ
หักกบลบกันแล้ว1ล้านล้านบาทวันนี้ยังเหลืออยู่นะยังไม่ได้มีการเบิกจ่ายนะเอาเฉพาะตัวเลขที่มีการเบิกจ่ายไปแล้วนะ
ครับ
ครับ
ยอดคงเหลือเนี่ย638,000 ล้านบาท
อ่าใช่ใช่
โอ้
ใช้ไปนิดเดียวนะ
ครับ
ครับ
อันนี้เข้าใจว่าตัวเลขที่ผมดูจากสื่อเนี่ยก็คือ 490,000 ล้านเนี่ย
ครับ
น่าจะกันใน วง 400,000 ล้านที่ฟื้นฟู
ครับ
ครับ
เข้าใจว่าคงกันออกแม้ว่ายังไม่เบิก
อืม ครับ
คราวนี้กลมๆก็
ใช่ครับตัว
500,000
400,000ตัว 400,000อนุมัติไปแล้วเนี่ย
ไอ้
แสนกว่า
139,000
ครับ
ใช่
แต่เบิกไปแค่37,000ครับ
ครับ
อ่า
นั่นแหละครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ผมเลยรอบว่ารอบนี้ เรื่องลังเลเนี่ยมีแน่แล้วก็ผู้ใหญ่คงลังเล
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหมดรอบนี้โอ้จำนวนเพิ่มจาก
อืม
3,000 กว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ย ตอนนี้มันไปทะลุ
อืม
1,100 กว่าแล้ว
หมื่นหนึ่งครับ
อืมเป็นหมื่นมัน
11,000 กว่าแล้ว
หมื่น
ทะลุหมื่นไปแล้ว
อืม
ครับ
นี่มัน3 เท่าแล้วนะ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
มันประมาณ3 เท่าแล้ว
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าทุกผู้ใหญ่ก็อยู่ในภาวะลังเล
อืม
อืม
เสร็จปุ๊บมันก็เลยดึงให้ทำให้การตัดสินใจว่าจะปล่อยเขาเรียกจะปล่อยหมัดในการ
อืม
ออกมาตรการ เร็วช้าแค่ไหนมันถูกดึงหมดเลย
ครับ
นะแม้กระทั่งล็อกดาวน์ที่ ท่านนายกบอกว่ารอประเมินผล7 วันค่อยมาตัดสินใจ
อ่าฮะ ครับ
ก็เลยรอเหมือนรอดูสถานการณ์
อืม
วันนี้รอบแรกเนี่ยผมเลยเข้าใจด้วยตัวเองนะว่า
ครับ
สงสัยปล่อยหมัดมาเขาเรียกว่ามาตรการชุดแรก
อืม
ชุดแรกเหมือนไม่ออกก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ใช่ครับ <chuckles>
ออกหมดเลยก็ไม่ได้
อืมอืมอืม
อืม
เพราะยังไม่รู้ว่ามันจะไปสุดซอยตอนไหน
ครับ
ครับ
แต่ว่าอันหนึ่งที่ รู้สึกว่า น่าจะทำได้ดีกว่านี้ก็คือคนที่มีหน้าที่คิด มาตรการเยียวยาทั้งราชการทั้งหน่วยงาน นะครับทั้งที่การช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยมันไม่น่าจะต้องรอเหมือนนายกอะ
อืม ครับ
ท่านนายกหรือคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขารอดูสถานการณ์นี่ก็มีเหตุผลแต่
อืม อืม
ราชการที่ดูแล อย่างคราวที่แล้วเรามีอะไรหน่วยงานที่ต้องดูแลเกี่ยวเรื่องเยียวยาสาธารณูปโภค ใช่ไหม
อืม
อันเนี้ยมันมีประสบการณ์มันมีบริไอ้นี่อยู่แล้วน่าจะ
ครับ
ออกมันดีกว่านี้และเร็ว
อาครับ
ใช่ไหมครับออกมาตอนนี้ลดค่าไฟ 10%
อืม
ค่าน้ำ 10%
ครับ
จริงๆค่าไฟยังพอเห็นภาพแต่ดัน มารู้สึกตอนนี้หนาวจัดเลยประหยัดไฟ
<laughs>
มันน่าจะเลื่อนอีกสักเดือนหนึ่งนะ
<laughs> มันน่าจะลดค่าไฟสัก3 เดือน
ครับ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยว2 เดือนแล้วอาจจะต่อหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
ครับ
แต่ว่าลด 10% นี่ผมก็รู้สึก แหมมัน
มันมุ้งมิ้งเหลือเกินนะมันหน่อมแนมเกินไปอะ
เหมือนกักกักไว้อะ มันกักกักไว้นะลังเลลังเลนะ
ครับ อือฮึ
ถ้า 10% นี่บ้านอาจารย์เท่าไหร่ไม่รู้นะ
ครับ
บ้านพี่บ๊วยเท่าไหร่ไม่รู้ถ้าเฉลี่ยเนี่ย
เออ ครับ
ถ้าเฉลี่ยคนรายได้น้อยสมมติ 500 บาทก็ลดแค่ 50
อืม ครับ 50 บาท
ใช่ครับ
1,000ก็ลด100 เดียว
ครับ
นี่ยังไม่รู้เลยนะว่าไอตัวค่าไฟเนี่ยจะทั่วไปหรือว่าจะยังไงนะครับครับ
โดยเฉลี่ย
อืม
1,000 บาทเนี่ยลด 100 เดียวนะอาจารย์
<chuckles> เดี๋ยวต้องรออีก
ครับครับ
ไอ้คนละครึ่งได้วันละ150ยังมากกว่าเลย
อืม
เออ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมตินะออกมารอบนี้รอบที่แล้วก็มีประสบการณ์
อะฮะ ครับ
น่าจะออกค่าไฟว่าบ้านไหนต่ำกว่า500 บาทเนี่ยไม่ต้องจ่ายเลย
ครับ
อืม
แล้วก็บ้านไหน500ถึง 2,000 ลดไปเลย 50%
ครับ
อืม
ครับใช่
เกินกว่านั้นก็ลดไป20ลดหลัก
อือฮึ
ใช้เยอะก็ลดน้อย
ครับอืม
ใช้น้อยก็ช่วยเขาลดเยอะ
ครับ
เพราะมันเฉลี่ยหลังหนึ่ง500 600ไม่เยอะหรอก
อืม อะฮะ
แต่ว่าพอมาเจอค่าน้ำนี่ <laughs> ยิ่งรู้สึก
<laughs>
โอ้โหลดตั้ง 10% เลยทุกวันนี้เนี่ยผมก็ช่วยประหยัดน้ำมาเช้ามาแทบไม่ได้อาบเลยนะ
เฉลี่ยบ้านละ100-200 บาทใช่ไหม <chuckles>
อืม
บ้าน เดือนที่แล้วผมก็200 กว่าเอง
ครับ
ครับ
ขนาด
เออ
โอ้โหเราก็นะ200 กว่าลด 10% ตั้ง20 กว่าบาทนี่ดีใจมาก
20 บาท
อือฮึครับ
โอ้โหน้ำตาจะไหลเลยนะเนี่ย
ครับ
อืม <chuckles>
ต้องลดก็ได้
อันนี้ แหมค่าน้ำนี่น่าจะลดเยอะๆหน่อย
ครับอืม
สาธารณูปโภคจริงๆเนี่ยน้ำไฟค่ารถเมล์ค่ารถเดินสารเดินทางเนี่ย
เออ ครับ
ก็ควรจะลดให้มันเป็นเนื้อเป็นหนังหน่อย
อืม
ส่วนถ้าลดแล้ว2 เดือนไม่ไหวจะต่ออีก2 เดือนคือเท่ากับรอบ2มันเกิดอุบัติขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ ครับ
คือรัฐวิสาหกิจไม่ต้องไปคิดกำไรเยอะหรอกตอนนี้ปีนี้
อืม
อืม
อะฮะ
นะครับเอามาช่วยคนดีกว่า
ครับ เออ
นี่เรื่องแจกเงินก็อย่างที่อาจารย์ลักษณ์ว่า
อะฮะ ครับ
ชื่อเว็บผมยังงงๆ
อืม รู้กี่เว็บนะตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะ
เยอะมากครับ
เยอะมาก
ตั้งแต่
ครับ
เราพูดกันตั้งแต่ระบบ AI ไอ้เจ้า AI ตัวเก่าไม่อยู่แล้วเหรออาจารย์
เออ
เอ๊ะเราไม่ทิ้งกันไงฮะครับ
<chuckles> เออ <chuckles>
มันจำไม่ได้แล้วข้อมูลมันเยอะเกิน
อืมอะฮะ
ครับ
มีข้อมูล ลงทะเบียนเยอะ
อืม
ครับ
แต่สิ่งที่มีอยู่มาตลอดชีวิตคือทะเบียนราษฎร์เนี่ย
ครับ
อืม
มันเหมือนไม่ได้ถูกเอาไปใช้อะไรเลย
ถูกครับ ถูกครับ ทะเบียนราษฎร์ที่อยู่มาตั้งแต่เกิดเลยแต่คุณไม่ได้ทำอะไรกับทะเบียน
แล้วเนี่ย
เออ
ราษฎร์อันนี้เลยตลกที่สุดในโลกครับครับ
เออ ครับ
แล้วบัตรประชาชนเนี่ยตกลงใช้พกไว้เอาไว้ทำอะไรเนี่ยพี่บ๊วย
ครับ อืม
เออเออผมก็ไม่รู้เอาไว้คั่นหนังสือเหรอ บัตรประชาชน
ครับ
เขาบอกว่าเอาไว้ใช้แลกบัตรเข้าตึกเหรอ
ไม่รู้ไว้ทำอะไร
ใช่ <laughs>
<chuckles> แลกขึ้นตึก <laughs> ตอนนี้
เอาไว้เปิดบุ๊กเอาไว้เปิดบุ๊ก
ช่วย
เอาไปเปิดสมุดบัญชีอะฮะ
เอาบัตรประชาชนเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์หน่อยไม่ดีกว่าเหรอ
ครับ
เออ ครับ อือฮึ
ใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นภาระแล้วทำให้วันนี้นะสื่
อืม
อก็วันๆก็ไม่คิดจะทำอย่างอื่นเลยนะ
ครับ
อะฮะ
พอพูดเรื่องประเด็นแจก 3,500 นี่ก็โหเล่นกันไม่ยังมีลืมประเด็นอื่นไปเลย
ลืมประเด็นอื่นลืมประเด็นอื่นครับ
ครับ อือฮึอืม
นะครับ นี่เดี๋ยวขอเอาเฉพาะเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวไอ้มาตรการทางการเงินนี่อัน
ครับ
อืม
อืม
นี้ก็ยังงงๆโกงๆกันเยอะเหมือนกัน
อืมอืม
ใช่ๆๆ
ครับ
ไอ้ตรงบัตรประชาชนนี่ตลกครับพี่สุรชัยพี่
อา
ใช่
ผมเคยถามคนที่เขาดูแลเรื่องเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์นี่อยู่นะครับว่า
ครับ อืม
ตกลงกับบัตรประชาชนเนี่ยคุณใช้ชิปเลยนะชิปการ์ดเลยนะ
เออๆใช่ๆ
ทันสมัยมากเลยนะผมบอกว่ามันมีข้อมูลอะไรมากมายไหมครับที่อยู่ในนั้น
ใช่ ครับอืม
เขาก็บอกว่าคุณเห็นหน้าบัตรประชาชนใช่ไหม
ครับ
มันประกอบด้วยชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษใช่ไหมครับมีเลือดมีศาสนามีที่อยู่เขา
ใช่
ครับ
บอกว่าในชิปมีแค่นั้น
โอ้
ทำเท่ทำเท่ไปอย่างงั้นเอง
อ๋อชิปหลังบัตรเนี่ยเหรอ
<laughs> นั่นแหละครับชิปมันมีแค่
เออ
แสดงว่า
นั้นนะครับแล้วก็มีรูปมีรูป
เออ ครับ
แสดงว่าข้อมูลเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดชิปมันหายก็ไม่เป็นไร
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้มีอะไรวุ่นวายเลยครับ
เออ
ครับ
คือ
อันนี้น่าเสียดายครับน่าเสียดาย
ไอ้ ผมก็นึกว่าแบบเหมือนในเมืองนอกนะครับคือแบบโอ้ในนั้นจะต้องมีข้อมูลเพราะว่า
เออ ข้อมูลส่วนบุคคลทั้งหมดของแต่ละคนใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่เพราะตอนนั้นที่เราไปทำบัตรประชาชนแบบใหม่มันก็ต้องมีปั๊มลายนิ้วมือนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ เออใช่
นู่นนี่ไปอะไรไปก็นึกว่า
คือ
ใช่
มันจะมีเยอะไม่มีฮะแค่นั้น
คือโดยสรุปความทัศนะผมเนี่ยพี่บวยนี่พูดซีเรียสเลยนะ
ครับอือฮึ
อืม
ผมว่าโควิดรอบสองเนี่ยทุกคนก็ประสาทเสียแล้วนะ
อืม
อืม
ครับ
ประสาทเสียเพราะกลัวไปหมดไอ้เรื่องโรคไอ้เพราะเนี่ยเพราะว่าไปปล่อยให้มันแพ
อะฮะ
ร่แบบเดินสายกันจน
อืม
เออ
อ่านไทม์ไลน์แต่ละวันแล้วผมก็ประสาทเสีย
ครับ